SUPERSTAR Showcase สัปดาห์นี้ มีน้องๆ คนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถ ทั้งร้องเพลง เต้น เล่นดนตรี ซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่
Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You can make my wish come true if you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh. เจ็บที่รักไม่อาจรู้เจ็บที่ฉันทนทุกความซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูให้ฉันต้องเป็นหมดใจเจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอรู้เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ด้วยซ้ำพูดทีเดียวเธอสักที
คลิปหน้ามาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in Yourself สัปดาห์หน้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase
สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็น แล้วคุณล่ะ มีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหม
ก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิด และกล้าที่จะลงมือทำ
เพราะพวกเราเชื่อว่า
ทุกความฝันเป็นจริงได้
Every dream
is
possible.
หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาดนตรี สาขาศิลปะการแสดง วิทยาลัย Superstar College of Asia